มาเลยฮะ มาเลย มาเลย มาดูผลงานกันเล็กน้อย อ้าว อันนี้อะไรเนี่ย ใครเอาน้ำตาลอะไรมาโรยเล่นล่ะเนี่ย สงสัยฝีมือเด็กๆอีกแล้วครับ เอาเป็นว่า ผ่านมา 2 3 เกือบ 3 สัปดาห์แล้วนะ มาดูผลงานดูว่า ที่บอกว่า ตกโตรักแป้งมากนะฮะ สุดท้ายมันหลงเหลือแค่ชิ้นเดียวฮะ เห็นไหมฮะ ใช้ได้ผลจริงๆนะ ใช้ได้ผลจริงๆ ส่วนนี้สงสัยอันนี้เด็กมันคงซนนะฮะ ทำ เกลือทำน้ำตาลอะไรหล่นสักอย่างนะ ไม่เกี่ยวกับแป้งนะ จริงๆคาดว่ามันจะไม่มีเลยนะฮะ จะไม่มีเลยสักชิ้นนะ แต่ก็มีผลงานเล็กน้อยตรงนี้ ไปดู ผลงานเก่าครับที่ทำครับ พิสูจน์นะฮะ พิสูจน์ว่าที่ผมใส่แป้ง จริงๆแป้งพวกนี้นะ ถูๆมันหน่อยนะฮะ ถูๆมันหน่อยก็ได้ แต่ ให้มันไม่มีกระดำกระด่างอย่างนี้นะ ดูมันแปลกๆอะไรไปหน่อยนะครับ แล้วเราก็เช็ดถูๆมันหน่อย ให้มันมีค่าฝุ่นนะ ค่าฝุ่นติดเข้าไป ส่วนกระจกนี่จริงๆต้องเช็ดดีๆนะ ยังไงมันไม่ค่อยเกาะอยู่แล้ว มันจะเกาะตามข้างบนนะ ฝาผนัง แล้วก็ ฝ้าด้านบนไง เข้าใจว่ามันเหมือนจะหลบซ่อนอยู่ในรูนั้นแทนนะครับ แล้วมันก็อาจจะอึจะขี้อยู่ชั้นบน ในรูนั้นน่ะ เดิมทีมันจะอาศัยอยู่ตรงนั้นแหละ2ตัวนะครับ 2ผัวเมีย แล้วก็ ทุกทีมันจะออกมาหากินตรงมุมนี้ครับ ตรงมุมนี้เลยนะ ตรงมุมนี้เลย มันจะเดินเล่นแถวนี้แหละ เดินเล่นแถวนี้เลย แถวตามยาวนี่เลย ซึ่ง มันก็จะขี้ตกลงมานะครับ แต่ตอนนี้เท่ากับว่าขี้มัน อาจจะมันหลบอยู่ข้างบน มันอาจจะขี้หลุดลอดลงมาจากช่องตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ จนมาเป็นเศษตรงนั้น1จุดแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นไม่มีฮะ แล้วก็จุดนี้นิดเดียว แล้วเข้าใจว่ามันน่าจะย้ายไปที่อื่นด้วยนะฮะ ซึ่งก็ น่าจะเป็นจริงนะฮะ ถ้ามันเบื่อแล้วมันมาหาอาหารไม่ได้ใช่ไหม นี่ขี้ฮะ ไป1จุดฮะ เป็นจุดใหม่ ส่วนข้างล่างนี้ไม่เห็นมี เศษมีอะไรเท่าไหร่นะครับ อาจจะแถวนี้ก็ได้ไม่แน่ใจว่าเป็นของเก่าหรือเปล่านะครับ เป็นของจักกิมนะฮะ จักกิมก็โดนด้วยนะฮะ จิ้งจกนั่นเองนะครับ ซึ่งเท่ากับว่ามันจะหนีมาหลบตรงจุดอื่นนั่นเอง นี่อาจจะมาอาศัยตรงจุดนี้แทนนะครับ นี่ มันจะอาศัยตรงจุดนี้แทนก็ได้นะฮะ ลองดูจิ้งจกครับ ส่วนตุ๊กแกตกโตน่ะมันไปหลบ อยู่ข้างในแล้วก็ได้นะ แต่ไม่เห็นวี่แวว ไม่เห็นขี้มันอาจจะย้ายไปตำแหน่งอื่นแล้วก็ได้นะครับไม่แน่ใจ ถ้ากับว่า มันได้ผลครับเพราะผมเคยทดสอบและใช้มาแล้วนะมัน ได้ผลจริงๆไปดูจุดที่2ที่ผมพิสูจน์ที่ผม เรียกว่าจุดแรกดีกว่านะไปดูจุดแรกกันดีกว่าทำให้ผมคิดมาแก้ตรงจุดที่2นี่แหละนะครับ เพราะจุดแรกมันอยู่ในห้องครัวครับไปดูกันเลย <laughs> ตรงนี้เลยครับจุดที่2นะ เห็นขาวๆนี่ไหมฮะ ขาวๆนี่แหละ เจอแป้งนะฮะ ส่วนบริเวณแถวนี้นี่น่าจะจางหายไปบ้างแล้วนะแต่ว่ามันหนีไปละ มันอยู่ตรงนี้เลยครับระดับหัวเลยอ่ะตอนเนี้ยระดับเหนือหัวไปไม่กี่ เมตรเอ้ยไม่กี่ไม้บรรทัดอะไม่กี่ฟุตอะนะครับ เรียกว่าระดับสูงตรงเนี้ยจากพื้นตรงเนี้ยนะครับถึง ตรงเนี้ยไม่กี่เมตรเลยเนี่ย นะเนี่ย แล้วก็มันจะชอบโผล่มาตรงเนี้ย โผล่มาตรงเนี้ยผมก็ต้องโรยแป้งสิครับตรงเนี้ย ซึ่งบางทีมันน่าตกใจนะผมก็โรยตรงนี้เลยใส่ตรงนี้ด้วยก็ดีนะฮะนี่เมื่อก่อนเลยนะเมื่อปีที่แล้วนะปีก่อนตอนนี้มันย้ายไปที่อื่นแล้วครับมันอาจจะย้ายไปหลบในมุมนั้นก็ได้นะฮะแต่อย่างน้อยมันไม่ทำให้เราตกใจไง นะมันไม่ต้องมา ละลับล่อๆอยู่ตรงนี้ให้เราตกใจ ถ้ากับว่าใครที่กลัวนะหรือว่าเห็นมันสยองสยองแล้วมันอยู่ต่ำๆนะต้องใช้แป้งฮะเอาแป้งแล้วก็โปะโปะโปะทาเลยก็ได้แต่ผมว่าใส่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 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันน่าเกลียดหน่อยก็ถูๆมันเล็กน้อยไป นะครับนี่คือวิธีที่น่าสนใจวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าถูกใจก็กดถูกใจไปเลยนะถ้าชอบนะครับ ขอบคุณครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ